เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา สื่อต่างประเทศรายงานว่า เจ้าหน้าที่ทหารของสหราชอาณาจักรกำลังวิตกทั้งฝ่ายรัสเซียและยูเครนเรื่องการสูญเสีย ทั้งจากทหารล้มตายและบาดเจ็บ ขณะที่กองทัพยูเครนเดินหน้าปฏิบัติการโต้กลับ เพื่อยึดคืนพื้นที่ในแคว้นซาเปอริเชีย และแนวรบในแคว้นโดเนตสก์ที่ถูกกองทัพทหารรัสเซียยึดครอง หลังจากรัสเซียเปิดฉากทำสงครามในยูเครนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2565 หน่วยข่าวกรองของสหราชอาณาจักรเปิดเผยว่า การสู้รบระหว่างทหารรัสเซียและยูเครนเกิดขึ้นอย่างดุเดือดที่แคว้นซาเปอริเชียทางตอนใต้ของยูเครน และรอบเมืองบักมุตรวมทั้งบริเวณแนวราบทางตะวันตกในแคว้นโดเนตสก์ทางตะวันออกของยูเครน ขณะที่กองทัพยูเครนปฏิบัติการโต้กลับเพื่อพยายามยึดคืนพื้นที่จากฝ่ายรัสเซียนั้น ปรากฏว่ายังได้รับความคืบหน้าเพียงเล็กน้อย ซึ่งทางด้านกองทัพทหารรัสเซียยังคงปฏิบัติการตั้งรับต้านทานการบุกโจมตีของกองทัพยูเครนได้อย่างมีประสิทธิภาพทางภาคใต้ของยูเครน